สภาพอากาศในประเทศไทยในช่วง ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีฝนฟ้าคะนองในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งฝนจะตกหนักในภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้อากาศเย็นลมแรงอุณหภูมิลดอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรพายุดีเปรสชันจะมีกำลัง แรงขึ้น และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังแรงขึ้นควรระวังในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมประชาชนควรดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง